สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้ MonsterHunter ก็ได้โชว์ Patch Note แล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามา cover กันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ก็คือก่อนอื่นก็จะมีมอนเลเวล9นะฮะ ก็คือ 9 ดาว ซึ่งน่าจะทำให้หลายๆคนต้องตึงกันแน่นอนนะฮะ 9 ดาวบวกกับมีของใหม่ ซึ่งจะทำให้เรามีอะไรให้ทำมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเลยคุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้นะฮะ ก็เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย แทนที่จะเป็น Title Update 3 นะครับ เขาก็จะเลื่อนความยากก็คือ 9 ดาวนี่เองเข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งจะเข้ามา เร็วๆวันนี้นี่เองคือวันที่ 13 นะครับ ก็ ยังไงก็ ดูกันต่อฮะ อันต่อไปฮะ ก็คือ อัปเดตนี่จะคือ 1.021 นะฮะ เขาได้เลื่อน ความยากก็คือ 9 ดาวของมอนเข้ามาในเกมนะครับ ต่อไปฮะ ก็คือของ Reward ก็คือจะมีของที่เราต้องฟาร์มมากขึ้น เขาก็จะเป็นแบบว่าเป็น Talisman นะฮะ Talisman เนี่ย ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างมากขึ้น ซึ่งจะมี skill ทั้ง ของชุด แล้วก็ของอาวุธรวมกันได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือ น่าจะเป็นของ rare มากๆ อันนี้ดีกว่า กว่าจะได้ของดีนะฮะ แน่นอน เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ MonsterHunter ส่วนมากจะเกลือมากนะครับ <laughs> ของที่มันจะออกมา อันนี้นะฮะ ก็คือ 9 ดาวนะครับ ที่เราจะเห็นก็จะมีกอมากาล่า มีอาร์คเวล มีเรดาว มีมิสซิเน่ เลเกกุส ซาลาเกออส หมึกไฟนะฮะ อุตูน่า แล้วตัวสุดท้าย จินดาฮาร์ดวะ นี่นะครับ ก็คือเขาจะมีของมา เดี๋ยวเรามาดู Talisman กันดีกว่านะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะมาโชว์ให้ดูว่าแบบอ๋อโอเค เรดาวนะฮะ เรดาว ก็จะมีอีตัวเนี้ยขึ้นมา 5 อัน เราก็ตอนแต่ Talisman เนี่ย เราลองดูนะฮะ มันเขียนว่า Secret Charm นะฮะ ก็จะมี skill Handicraft นะครับ Handicraft นี่ก็จะเป็น skill ที่อยู่ในอาวุธถูกไหม บวกกับ Counter Strike ก็คือเป็น skill ที่อยู่ใน เสื้อของเรา ซึ่ง แค่ 2 อันนี้มาผสมกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันจะแตกต่างมากเลยทีเดียวสำหรับในการทำบิวใหม่นะฮะ ที่จะสามารถทำให้ แรงมากขึ้นแน่นอน ส่วนต่อไปฮะ ก็ อันนี้อย่างที่บอกนะฮะ ก็คือ 9 ดาวฮะ คนที่เล่น 9 ดาวได้ก็คือ HR 100 ขึ้นไปนะฮะ ถ้าเล่นกันมาระดับนี้แล้ว HR 100 ไม่ถึงก็ ฮะ อาวุธที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ จาก Title Update 2 เนี่ย ดาบใหญ่ พองแมลง ปืนเล็กนะฮะ ก็จะไม่ได้อัปเกรดขึ้นมานะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย ที่กำลังจะมานะฮะ นี่จะมีการ buff หรือ debuff เอางี้ดีกว่า ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คืออย่างค้อน gunlance แล้วก็ธนูเนี่ย จะมีการแค่แก้ bug เฉยๆนะครับ อันนี้คำพูดของเขาดีนะ revisit downward adjustment นะครับ อันนี้คำนี้เนี่ยคือ nerf นะครับ <laughs> nerf นี่คือ revisit นี่คือกลับมา downward นี่คือ ตกลงมาแต่ใช้คำพูดได้สะสวยมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่า Sword and Shield คืออะไร ก็ Sword and Shield เนี่ย จริงๆแล้วเขาบอก damage บางอันเนี่ยมันแรงเกินไป ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะฮะ เนี่ย downward adjustment guard slash นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย เขาจะเพิ่มนะ เพราะว่าเราจะใช้ counter slash มากขึ้นมากขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้เขาจะใส่ guard slash ให้แบบว่า ตีแรงขึ้น คือเรากันโล่แล้วก็ฟันนะ อันนี้ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะให้ใช้ได้มาใช้มากขึ้นนะฮะ Charge Blade นี่ข้ามไปเลยฮะ ผมลองดูแล้วแม่งเป็นอาวุธที่ไม่ถูกใจจริงๆ นะฮะ ส่วน light bowgun heavy bowgun นะฮะ ก็คือ เวลาเราใช้PS ammo นะปืน PS เนี่ย เวลาเรายิงขึ้นไปเนี่ย มันจะรีไอ้น่ะเกจมันเร็วขึ้นใช่ไหม เขาก็จะลดให้มันมากน้อยลง ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าคนเล่นปืนจริงแล้ว เราจะรู้เลยฮะ คือเวลายิง PS ammo เนี่ยแม่งขึ้นแบบตึ๊ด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 แป๊บเดียวกลับมาใช้ได้แล้ว ต่อไปฮะ ก็จะมีการ buff ของพอแมลง ซึ่งเยอะมากจริงๆ แต่คือไม่อยากจะมาอวย เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า มันเยอะ แล้วก็เดี๋ยวอาวุธอื่นเขาจะน้อยใจนะฮะ ก็จะมีการ buff มากขึ้นนะครับ ว่าแบบว่ามีท่านู้นท่านี้ แต่ อีดาบคู่เนี่ย ขอพูดหน่อยเหอะ <laughs> ว่า มึงจะ buff อะไรอีก ดาบคู่แม่งเป็นอาวุธแม่งที่โคตร OP หรือว่าผมเล่นกับไอ้เจมี่แม่งแบบว่า มัน OP อยู่แล้ววะ <laughs> ซึ่ง ดาบคู่มัน OP อยู่แล้วนี่คือท่าใหม่นะครับ คือที่จะ add เข้ามาในดาบคู่ ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน ผมอาจจะเล่นก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้ชอบเล่นสายสไตล์นี้ นะแต่ก็อาจจะต้องกลับมาลองดู ต่อไปครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเขาแก้นะฮะ Title Update 2 ถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว Title Update 2 นี่แทบจะไม่ต้องใช้ mod ที่จะเพิ่ม performance เลยดีกว่า มันทำให้ เกมวิ่ง smooth ขึ้นมากมากเลยทีเดียว มากแบบโคตร คือ ใส่ mod กับไม่ใส่ mod นี่แทบจะไม่แตกต่างเลยนะฮะ ก็คือเพราะว่ามันลื่นมากจริงๆนะ แต่ CPU ตอนนี้ในเกมเปิดอยู่นี่ก็วิ่งอยู่ มันเป็นสีเขียวฮะ ก็ ผมว่า มันถือว่าดีนะฮะ ต่อไป การเพิ่ม frame rate นะครับ การเพิ่มถ้าจะ frame สูงสูงเท่าไหร่เนี่ย ก็จะกิน CPU มากขึ้นนะฮะ ก็อันนี้ สำหรับเอาคนที่เทคนิคจริงๆแล้วกันมา นั่นกัน แต่คือเขาก็จะบอกว่าเขาจะปรับให้มันดีขึ้น ซึ่งตอนจบอันนี้แล้วเนี่ยคำถามคือ มันมีของให้กลับมามากพอที่เราจะเข้ามากรายกันต่อหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์กันลงมาฮะ ว่าจะกลับมาเล่นหรือว่ายังไง แล้วเราค่อยเจอกันครั้งต่อไป